โอเคครับ ต่อไปอาจารย์ก็จะเพิ่มตัว Table Layout Panel มานะสำหรับการวางตัว Text Box สำหรับ Search ข้อมูลตรงนี้นะแล้วก็ปุ่มต่างๆประมาณ ห้า ปุ่มนะ ปุ่ม Search ปุ่ม Add New Edit Delete Refresh นะแล้วก็ช่องสุดท้ายก็เป็นช่องว่างเปล่าสำหรับการยืดขยายตามฟอร์มอ่ะอันดับแรกนะเพิ่มตัว Layout อ่า Table Layout Panel มาไปที่ Toolbox พิมพ์เลยครับ Table T A B L E อ่าขึ้นพิมพ์แค่นี้ก็ขึ้นแล้วเนาะก็ลากลงมาเลยนะครับปึ๊บเขาก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้ ให้เราลบไปแถวหนึ่งนะลบไปแถวหนึ่งก็คือ remove last row ปึ๊บอ่าเพราะว่าเราใช้แถวเดียวเนาะจากนั้นก็ปรับขนาดให้มันเต็มเหมือนที่อาจารย์แนะนำในเบื้องต้นคือปรับให้มันเต็มแบบนี้อ่าให้มันอยู่ชิดกันก่อน แล้วเราค่อยปรับคุณสมบัติเพิ่มเติมนะอ่าแบบนี้ก่อนนะเนี่ยความสูงความกว้างให้มันประมาณนี้ก่อน จากนั้นเราค่อยมาไล่เก็บรายละเอียดเนาะอ่ะตอนแรกนะครับเราก็จะเพิ่มคอลัมน์ต่างๆให้ครบตามที่เราจะใช้นะครับอ่าด้านซ้ายสุดเนี่ยจะเพิ่มอะไรนะครับ ตรงด้านกลางจะเพิ่มอะไรก็เพิ่มคอลัมน์มาให้ครบก่อน คอลัมน์เหล่านี้ก็จะนำ control มาวางนะเพื่อให้อ่า Windows Form ของเรามันมันเรียกอะไร responsive มากขึ้นนะ ปรับขยายยืดขยายได้ตามขนาดของฟอร์มนะครับอ่ะปรับแต่งตัว table layout panel ก่อนนะครับ เพิ่มคอลัมน์มาก็ไปตรงนี้ นี่นะครับ กดจุดมุมบนขวา แล้วก็ edit row and column ปึ๊บ ตรงนี้ ก็อันดับแรกนะเพิ่มแถวมาก่อน เราจะเพิ่มประมาณกี่แถวนะครับ ตรงนี้ ประมาณ เจ็ด ตอนนี้มีอยู่เอาไม่ใช่แถวนะครับ เป็นคอลัมน์ ตอนนี้มี สอง แล้วก็ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ กด add มา เจ็ด นะครับ ต่อไปก็ปรับความกว้างเลยนะ คอลัมน์แรกนี่จะใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าใช้เก็บ text box สำหรับการพิมพ์พิมพ์ค้นหาเนาะอ่ะก็ใช้ absolute ประมาณ สามร้อย นะครับ absolute คือกำหนดค่าตายตัวนะครับ ต่อไปตั้งแต่ สอง ถึง หก เนี่ย อาจารย์จะปรับประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ absolute หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ คราวนี้ copy มาเลยเนาะ แบบนี้นะครับ copy วางเลยเนาะ เพื่อความรวดเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ หมด เพราะว่าเก็บอะไร เก็บปุ่มนะ เก็บปุ่มสำหรับการคลิก ก็จะขนาดเท่ากันหมดนะ เราต้องการปรับแต่งก็ทำได้เลยนะอาจารย์นี้อาจารย์ทำตามตามโปรเจกต์ต้นแบบนะ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ที่สำคัญคือตัวนี้นะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยไม่มี control ใดๆเข้าไปอยู่ ก็ปรับให้เป็น auto size นะครับ Windows ขยับก็ขยับตาม Windows ไปนะ Windows ลดก็ลดตาม Windows เนาะ ตรงนี้นะครับ อ่าสามร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ทั้งหมดนะสุดท้าย auto size แบบนี้ครับ เมื่อได้แล้วกดโอเคไปปุ๊บ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อ่าต่อไปจะปรับตัว property ที่สำคัญของเขาคือให้เขาอยู่ด้านบน dock dock เหมือนตัว panel นะก็มาตรง property window เหมือนเดิมนะ อ่าคลิกเขาก่อนนะ คลิกเขาก่อน แล้วหา property dock เนี่ย dock ก็ ด้านบนเลยปุ๊บเขาก็จะขยับ auto เห็นไหมแบบนี้ ความสูง ครับ ความสูงมาเลื่อนลงมาตรงซ้ายด้านล่างสุดก็ประมาณสัก สี่สิบ นะครับ ประมาณนี้ อ่าละตอนนี้พร้อมที่จะ ตัว table layout panel หนึ่งเนี่ยพร้อมที่จะเพิ่ม control เข้าไปตามเซลล์เนี่ยเซลล์คอลัมน์เนี่ยที่เรา add เข้ามาเมื่อกี้เนาะพร้อมแล้วเราก็ คอลัมน์แรกเนี่ยเป็น text box แล้วก็ add text box เข้ามานะพิมพ์ search text box เนี่ยลากเข้ามาเลยนะครับตัวนี้ อ่าวางไว้ก่อน ช่องต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นปุ่ม ปุ่ม ห้า ปุ่ม ปุ่มคือ button b u t t นะเห็นไหม search เอานะครับ ลากลงมาเลยนะครับ หนึ่ง ลากมาครบ สอง อ่าไปเรื่อยๆนะครับ เราจะ copy ก็ได้นะ แต่อาจารย์สะดวกแบบนี้นะ สะดวกลากมานะครับ ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบ อ่าคอลัมน์สุดท้ายเนี่ยให้เขายืดขยายตาม Windows เนาะ ต่อไปเราแค่มาปรับตัว ความความสูง ปรับฟอนต์ต่างๆของของตัว text box button นะ เพื่อเพื่อให้มันสวยงามเนาะต่อไปเนาะ โอเคก็จะเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะ text box นะครับ text box อาจารย์ปรับฟอนต์ก่อนเลยถ้าฟอนต์เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟอนต์เนี่ยอาจารย์จะใช้ ฟอนต์เดียวกันกับ button อาจารย์จะลองดูไปก่อนนะ กด text box ก่อนกด control ค้างไว้เนาะแล้วก็ไปกด button ให้ครบแบบนี้ โอเคนะ เป็นการเลือกทั้ง text box แล้วก็ button อาจารย์จะลองปรับฟอนต์ทีเดียวดูนะว่าได้ไหมเนี่ย กดตัวนี้ปุ๊บ อาจารย์ใช้ฟอนต์แบบนี้นะ S เนี่ยตัว S S E G O E เนี่ย คลิกไปปุ๊บ อ่า แล้วก็ปรับความต้องการเลยตัวนี้เนาะอ่าจะเริ่มต้นที่ สิบ นะครับปุ๊บ ประมาณนี้ สิบ แต่ text box ของอาจารย์นี่มันจะใหญ่กว่านั้นหน่อยนะ คือปุ่มนี่ใช้ประมาณ สิบ นะ แต่ text box อาจารย์ประมาณสักอ่าฟอนต์ประมาณสัก สิบสี่ แล้วกันนะ ตัวนี้นะครับอ่าใหญ่กว่านิดนึงเนาะ จากนั้นก็ปรับขนาดนะให้เต็มแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปปรับแต่งทีหลัง เนี่ยพวกพวกฟอนต์ไอ้พวก button ทำเหมือนกันนะ อ่ากดตัวแรกก่อนเนาะ กด Control ค้างไว้บนแป้นคีย์บอร์ดแล้วก็คลิกให้ครบทุกตัวแบบนี้ ปรับไซส์ให้มันเต็มก่อนเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาปรับ property ทีหลังนะ นี่ปรับความสูงความกว้างให้เต็มแบบนี้ก่อน แล้วเราค่อยไปปรับ property เสริมนะ ตัวตัวนี้ตั้งชื่อเลยนะ ใช้สำหรับการพิมพ์แล้วค้นหาใช่ไหมอาจารย์ก็ตั้งเป็นเนี่ยตรง property name เราเปลี่ยนชื่อตรงนี้ keyword text box นะ ตั้งชื่อแบบนี้ keyword text box นะเราอาจจะตั้งชื่อว่า search text box ก็ได้นะครับ อันนี้ได้แล้วหนึ่งเนาะอาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ประมาณนี้ จริงๆ ประมาณนี้ก็สวยแล้วเนาะแต่มันยังไม่ไม่ไม่ต้องเก็บรายละเอียดนะครับผม สิ่งที่ต้องเก็บรายละเอียดอย่างหนึ่งคือ หลังจากตั้งชื่อเสร็จนะครับ property ที่สำคัญที่จะทำให้เขายืดขยายเต็มคอลัมน์ จะเป็นอาจารย์จะปรับตัว dock ก่อนนะ dock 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 ตัว D มีไหมอ่าตัว D dock ปรับ fill นะไม่ใช่ top นะ เป็น fill แล้วรอบนี้ปุ๊บอ่าก็จะเป็นแบบนี้ เวลามีการปรับยืดขยายเนี่ยก็เขา auto ของเขาเอง ตัวนี้ได้เลยเนาะปรับ property อ่าตั้งชื่อแล้วก็ปรับ property เป็น dock นะครับ ฟอนต์เราก็ปรับแล้วเนาะต่อไปก็ทำแบบนี้ครับปุ่มอ่าทั้งหมดเลยเนี่ย เมื่อกี้เราลืมปรับเนาะก็ไม่เป็นไรทำเหมือนเดิมนะครับ เลือกทั้งหมด property dock อ่าตรงนี้เป็น fill เต็มเลยให้เขาขยายเต็มเนาะโอเคครับตัวนี้ให้เริ่มนะทำแบบ text box คือปรับเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยน text นะมันมี text ด้วยเนี่ยตัวตัวตัวที่เราเห็นเนี่ย button หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยเขาเรียกว่า text แต่ก่อนที่จะเปลี่ยน text ก็เปลี่ยน name ก่อนนะ เปลี่ยนชื่อ เพราะว่าเราต้องเขียนโค้ดกับตัวไหนต้องเปลี่ยนชื่อก่อนเนาะอ่า button หนึ่งต้องสื่อความหมาย เราใช้สำหรับกด search แล้วก็พิมพ์เลย ตั้งชื่อว่า search button enter ข้อความก็ง่ายๆ search ตรง property text ทำแบบนี้กับปุ่มอื่นๆเนาะปุ่มที่ สอง เป็นปุ่ม add new สำหรับเพิ่มรายการใหม่ตัวชื่อก็จะเป็น add new button ง่ายๆนะครับ add new button enter ข้อความปรับผ่าน property text นะครับนี่ text add new enter นะครับเรียบร้อย ต่อไปปุ่มที่ สาม ปุ่มสำหรับการแก้ไข edit update นะครับ ตั้งชื่อได้เลยจะ edit update ก็ได้ อาจารย์ตั้งชื่อว่า edit button edit button ข้อความก็เป็น edit enter ปุ่มที่ สี่ ปุ่มสำหรับลบข้อมูลนะก็ตั้งชื่อง่ายๆเลย delete หรือ remove ก็ได้นะครับ อาจารย์ตั้งชื่อว่า delete ข้อความจะ delete หรือ remove ก็ได้นะครับ delete enter ปุ่มสุดท้ายปุ่มสำหรับการ refresh ฟื้นฟูข้อมูลเนาะ refresh ก็ตั้งชื่อง่ายๆ refresh button refresh button enter เปลี่ยนชื่อ text อ่าไม่ใช่ชื่อเนี่ยเป็นข้อความ text นะครับ เป็น refresh enter อ่า สวยงามเริ่มสวยแล้วนะครับผม การออกแบบก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะ